อย่าทนกับคนที่ไม่ใช่ อย่าทนกับความเจ็บปวดที่คนที่ไม่ใช่เขาหยิบยื่นให้เราพร้อมกับความเจ็บปวด และความที่เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ชีวิตคนเราส่วนใหญ่มักจะมองหาแต่ความทุกข์มากกว่าความสุข ทั้งที่เราก็รู้ว่ามันคือความทุกข์ แต่ทำไมเราถึงมองหา แต่ทำไมเราถึงยังทนอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่ ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้อยู่ 3 วิธีที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ วิธีที่ 1 คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง คุณต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด คุณต้องรู้คุณค่าของตัวคุณเองให้มากที่สุด วันนี้คุณต้องกลับมาคิดทบทวนว่าที่ที่คุณอยู่ คนที่คุณอยู่ด้วย หรือคนที่คุณกำลังฝากชีวิตไว้กับเขา คุณกำลังคบอยู่กับเขา เขาสร้างความสุขหรือความทุกข์ให้กับคุณได้มากกว่ากัน บางคนอาจจะมีความเจ็บปวด ความทุกข์ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะอยู่กับมัน เพราะคิดว่านั่นคือความสุข แต่ถ้าวันนี้คุณถามตัวเอง ว่าวันนี้คุณสามารถทำอะไรที่ดีมากกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง ถ้าคุณบอกว่ายัง คุณต้องพิจารณาและทบทวนตัวคุณเองว่าวันนี้คุณจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ วิธีที่2 เดินไปข้างหน้า คุณจะต้องวางทุกสิ่ง วางโมเมนต์ที่น่ารัก วางโมเมนต์ที่มันเจ็บปวด วางรอยยิ้มของเขา วางความสุขที่เคยมีร่วมกับเขา ถ้าวันนี้เราอยู่แล้วเราไม่มีความสุข แล้วเราก็เจ็บปวด อย่าลืม ถ้าวันนี้คุณคิดจะทำอะไรแล้วคุณยังไม่ได้ทำ สิ่งที่คุณต้องคิดทบทวนตัวเอง ก็คือคิดว่าเราอยู่แล้วเรามีความสุขไหม ถ้ามันไม่มีความสุข เดินไปข้างหน้า อะไรที่คุณยังไม่ได้ทำ คุณตัดสินใจแล้วลงมือทำในสิ่งที่คุณยังไม่ทำ ก้าวเดินออกมาจากมุมที่เจ็บปวด วิธีที่3 คุณต้องตัดสินใจ วันนี้คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด วางทุกสิ่งที่คุณเคยทำร่วมกับเขาลง แล้วตัดสินใจ เชื่อว่าการตัดสินใจในแต่ละครั้งคุณต้องคิดทบทวน ครั้งแล้วครั้งเล่าในการที่คุณจะเดินออกมาจากมุมที่มันเจ็บปวด แต่ถ้าวันนี้คุณเดินออกมาได้แล้ว มุมที่คุณเจ็บปวดจะเป็นโลกที่สวยงาม จะนำพาคุณไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่าและสวยงามกว่า แล้วคุณจะมีคำถามนั้นกลับมาทันทีว่ารู้งี้ฉันปล่อยวางไปนานแล้ว ฝากไว้สาวๆ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย